เอาละสิครับคุณผู้ชมครับก็เรียกได้ว่าเกิดขึ้นจริงครับฮือฮาสุดๆเลยทีเดียวครับสำหรับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเราครับล่าสุดต้องรายงานกันแบบนี้ครับว่ากุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่คนใหม่อย่างแอนโทนีฮัสซันนะครับได้มีการเรียกสตาฟโค้ชแล้วก็ทีมงานเพื่อวางแผนแนวทางการทำงานนะครับเบื้องหลังสำหรับสนับสนุนนักฟุตบอลทีมชาติไทยให้ไปสู่เป้าหมายที่วางไว้ ซึ่งแน่นอนโอ้โหผมเข้าไปดูโปรเจกต์นี้แล้วน่าสนใจคือต้องบอกว่าในห้องประชุมเนี่ยถือว่าเป็นการประชุมใหญ่แบบ full option ตอนนี้ทีมงานมากันครบ พร้อมสรรพหมดแล้วแต่ที่ต้องบอกว่าสมคำล่ำลือก็คือกรณีของแอนโทนีฮัสซันนะครับหลายคนก่อนหน้านี้สงสัยว่าเฮ้ย วิถีของแอนโทนีฮัสซันเนี่ยโดดเด่นตรงไหนถ้าใครจำบทสัมภาษณ์ของสารัชอยู่เย็นเนี่ย ที่เจ้าตัวให้สัมภาษณ์หลังเกมที่ BG บุกไปชนะชลบุรี2-1ตอนนั้นเนี่ยมีผู้สื่อข่าวถามว่าฮัสซันมีจุดแข็งอะไรเพราะว่าตัวของตังเนี่ยเคยร่วมงานนะครับตอนอยู่BG นะครับทำงานด้วยกันสารัชบอกว่าอันดับแรกเลยเนี่ยฮัสซันเป็นคนที่มีจิตวิทยาค่อนข้างสูงและสามารถดึงศักยภาพของนักฟุตบอลออกมาได้ในช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกัน แต่ผมคิดว่ากับทีมชาติเนี่ยก็น่าจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งก็ต้องมาดูกันว่าการทำทีมชาติของเขาจะเป็นอย่างไร และล่าสุดนะครับความจริงได้ปรากฏออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้าดูตามภาพเนี่ยจะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่าหนึ่งภาพที่ดูเตะตาผมมากที่สุดนะครับก็คือPresentation คืออันนี้ต้องยืนยันกับคุณผู้ชมนะครับว่าแอนโทนีฮัสซันเป็นคนทำมาเองเลยกับด้านหลังของเขากับ Presentation เขาเขียนว่าเป้าหมายเดียวกัน แล้วก็ มี โลโก้ช้างศึก มีรูปช้างนะครับมีรูปเจดีย์มีวัด แล้วก็กลุ่มนักฟุตบอลทีมชาติไทยแต่ที่เตะตาผมมากสุดๆผมพูดมาตรงนี้คนเห็นแน่นอน คือ มวยไทยครับนี่คือสิ่งที่ผมเชื่อว่าหลายคนอยากรู้อยากทราบแน่นอนว่าทำไม แอนโทนีฮัสซันถึงนำ กีฬามวยไทยเข้ามาในห้องประชุมของบอลไทยนะครับก็ต้องบอกว่าอันนี้น่าสนใจนี่แหละเขาเรียกว่าโคตรจิตวิทยาของจริงนะครับปลุกบอลไทยด้วยมวยไทยเลือดนักสู้นะครับหลักๆเลยเนี่ยเท่าที่ผมจับใจความได้ก็คือเขาต้องการนำทีมฟุตบอลทีมชาติไทยให้ไปในจุดสูงสุดของวงการฟุตบอลระดับโลก นั่นคือเป้าหมายเดียวที่จะเกิดขึ้น และการสื่อถึงสัญลักษณ์ว่าถ้าจะไปถึงจุดนั้นเนี่ยมันต้องไปในแบบไหนนะครับซึ่งกีฬามวยไทยถือว่าเป็นกีฬาที่ได้รับความสนใจ ไปทั่วโลกแล้วก็เป็นกีฬาที่ ต่างชาตินะครับให้การยอมรับว่านักกีฬาจากประเทศไทยเนี่ยเก่งจริงนะครับมวยไทยก็เลยกลายเป็นอีกหนึ่ง key สำคัญที่ทำให้นักฟุตบอล ได้เห็นว่าเป้าหมายหลักๆคือบอลไทยวันนี้เนี่ยเรายังคงวนเวียนอยู่ในย่านอาเซียนไปเอเชียบ้างแต่ก็ไม่ได้สุดเท่าไหร่แต่คราวนี้ถ้าจะปลุกบอลไทยก็ต้องทำให้เห็นว่าบอลไทย ต้องใช้มวยไทยที่เป็นเลือดนักสู้หมายความว่ามวยไทยเนี่ยไม่เลือดนักสู้ดังนั้นเนี่ยฟุตบอลไทยก็ต้องมีความเป็น fighting มีความเป็นนักสู้เหมือนกันอันนี้ผมชอบผมซื้อครับอันนี้ผมบอกเลยว่าโอ้โหเซอร์ไพรส์ว่ะไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่ากุนซือทีมชาติไทยนะครับที่มีจิตวิทยาสูงๆแบบนี้เขาจะมีเทคนิคการพูดแล้วก็การสื่อสารที่ชัดเจน อันนี้น่าจับตามองนะแล้วผมก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมหลังๆเนี่ยตัวของโค้ชแอนโทนีฮัสซันเนี่ยสามารถไปโน้มน้าวใจ บรรดานักเตะลูกครึ่งไทยในยุโรปได้อย่างล่าสุดก็เป็นจูสเบลสุนทรัพย์ คือผมมองแบบนี้ นะครับถ้าจะหา key สำคัญในการไปพูดคุยเจรจากับนักบอลเนี่ย โดยเฉพาะกลุ่มลูกครึ่งนะจูสเบลก็เป็นนักเตะลูกครึ่งไทยอังกฤษแล้วเขาก็เกิดแล้วเติบโตในอังกฤษเนาะคือถ้าจะถามว่าเฮ้ย ฟุตบอลไทยเป็นยังไงเนี่ยจูสเบลก็คงงงแหละแต่ถ้าบอกว่าเป็นมวยไทยเลือดนักสู้เนี่ยโอ้โหผมว่าจูสเบลเข้าใจนะครับไม่แปลกเลยที่ล่าสุดก็มีกระแสข่าวมาเหมือนกัน ว่าเขากำลัง โน้มน้าวใจของเดอะถอนเควินดีโรมรัมให้ comeback กลับมาช่วยทีมชาติไทยอีกคำรบอันนี้ก็ดีคือต้องพูดแบบนี้ว่าคือถ้ามองในแง่ของเรื่องของความตลกมันก็เรื่องนึงนะแต่ผมมองในแง่ของจิตวิทยานะตรงนี้เนี่ย เราก็เห็นโค้ชมาหลายคนอย่างอีชิเขาไม่ได้มีสไตล์นี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าสำหรับฮัสซันเนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้นนะเพราะว่าโปรเจกต์ที่แก เริ่มต้นมาเนี่ยก่อนประชุมงานเนี่ยเราก็เห็นหลายๆโปรเจกต์ว่ามันก็ว้าวนะ การดึง บรรดาผู้เล่นตัวเก่ากลับเข้าสู่รั้วทีมชาตินะครับสารัชอยู่เย็นธีรศิลป์แดงดาธีราทรบุญมาทันนี่ก็ถือว่าเข้ามาในเรื่องของประสบการณ์ในเติมเต็มแล้วแต่การโน้มน้าวจูสเบลนะครับรวมไปถึงเดอะถอนให้เข้ามาด้วยเนี่ยผมว่าอันเนี้ยมันน่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ต้องติดตามนะผมเองผมให้กำลังใจโค้ชทีมชาติไทยทุกคนนะครับพวกเขามารับงานนะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเพราะอย่างที่เรารู้ทราบว่าทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเราเนี่ยชุดใหญ่จะมีโปรแกรมในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนพฤศจิกายนนะครับโดยจะมีคิวอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าก็คือเจอกับสิงคโปร์ทีมอันดับที่155ของโลกที่สนามกีฬาธรรมศาสตร์รังสิตในวันที่13พฤศจิกายนเวลา 19:30 น.ต่อด้วยบุกไปเยือนทีมชาติศรีลังกาครับทีมอันดับ193ของโลกในการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกกลุ่ม D แมตช์ที่ 5 ที่โคลัมโบเลสคอร์ตสเตเดียมกรุงโคลัมโบประเทศศรีลังกาในวันที่ 18 พฤศจิกายนครับเวลา 17:15 น. 2 เกมนี้พูดได้เลยว่า แค่เก่งอย่างเดียวไม่พอต้องมีเลือดนักสู้ด้วยนะครับก็ตรงคอนเซ็ปต์เป๊ะๆเลยเดี๋ยวมาดูช่วงที่แอนโทนีฮัดสันนะครับทำทีมชาติไทยผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไงนะแต่ผมยังไงผมหนุนเขานะ ผมอยากให้โค้ชทีมชาติไทยทุกคนเนี่ยสบายใจในแง่ของการได้มาทำงานทีมชาติไทยและมีเป้าหมายแบบนี้อันนี้ผมซื้อผมชอบนะครับกับโค้ชจิตวิทยานะครับปลุกบอลไทยด้วยมวยไทยเลือดนักสู้จะเป็นยังไงมาติดตามกันคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับกรณีนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับ มาต่อเนื่องกันที่ข่าวใหญ่นะครับอันนี้น่าจะจบเป็นที่เรียบร้อยใครจำกันได้เกมที่ BG บุกไปแพ้สุโขทัยเนี่ย ประเด็นใบแดงของชนาธิปในรอบหลายปี รวมไปถึงนะครับจังหวะที่มีคลุมเครือหลายอย่างจนถึงขั้นที่ BG เนี่ย มีการ ร้องเรียนนะครับยื่นหลักประกัน10,000เพื่อให้มีการพิจารณาเกี่ยวกับเคสนี้ล่าสุดตามคาดครับเมื่อ คณะวินัยนะครับประกาศไม่ลงทัณฑ์นะครับเปา ชัยเลิกงามสมนะครับแล้วก็ยืนยันว่าทำหน้าที่ได้อย่างถูกต้องชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นจังหวะใบแดงของชนาธิปนะครับแล้วก็จังหวะที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ก็คือจังหวะที่แกเนี่ยไป เหมือนไปชนกับผู้เล่นของ BG แหละนะครับแต่ก็ยืนยัน confirm ชัดเจนนะว่าประเด็นนี้นะครับเปาชัยฤกษ์งามสมรอดตัวไปนะครับก็ BG ก็เสียหลักประกันไปตามระเบียบนั่นเองก็ถือว่าเป็นอัปเดตข่าวหนึ่งที่ผมนำมาเล่าให้ฟังนะครับในเบื้องหลังไทยลีกและกันนะครับขยับมาดูอีกหนึ่งข่าวที่น่าสนใจครับก็คือเรื่องราวของ ฟุตซอล ชายชิงแชมป์เอเชียนะครับรอบสุดท้ายที่จะจัดการแข่งขันกันที่อินโดนีเซีย ล่าสุดเล่ากันแบบนี้ครับ โคตรน่าสนใจเพราะว่าเขาแบ่งเป็น4กลุ่มเนาะซึ่งการจับสลากเหมือนฟ้ากำหนดฟ้าลิขิตเลยไทยเราเนี่ยอยู่กลุ่มเดียวกับเวียดนามคูเวต แล้วก็เลบานอนนะครับกลุ่ม B นี่ครับน่าสนใจเลยไทยกับเวียดนามเพิ่งจะมีประเด็นเรื่องของการจับสลากแต่ว่าเป็นฟุตซอลระดับเยาวชนเนาะแต่เราก็ขอโทษไปแล้วล่ะแต่มันเหมือนฟ้าลิขิตว่าจะต้องมาเจอกันครับส่วนกลุ่ม A เนี่ยก็มีเจ้าภาพอินโดนีเซียอิรักคีร์กิสถานแล้วก็เกาหลีใต้นะครับกลุ่ม C เนี่ยก็มีญี่ปุ่น อุซเบกิสถานนะครับ แล้วก็ออสเตรเลียขณะที่กลุ่ม D ก็มีอิหร่านอัฟกานิสถานซาอุดิอาระเบียแล้วก็มาเลเซียนะครับซึ่งถือว่าน่าสนใจนะครับต้องมาติดตามนะครับว่าโอ้โหฟุตซอลที่อินโดนีเซียจะเป็นอย่างไรคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับประเด็นนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับไหนๆก็ไหนๆครับขอพูดถึง2ทีมตัวแทนจากประเทศไทยหน่อยนะครับทั้ง BG ปทุมที่มีคิวเปิดบ้านรับการเยือนสโมสรจากลีกฟิลิปปินส์อย่างคาย่านะครับแล้วก็ทูแบงคอกที่จะต้องบุกไปเยือนทีมแกร่งในลีกสิงคโปร์อย่างไลออนซิตี้เซเลอร์เอาอีชีก่อนนะครับอีชีอี เพิ่งจะทำ BG นัดแรกก็ชนะเลยนะครับในเกมที่บุกไปชนะชลบุรี ตัวอิชิบอกว่ามีหลายอย่างต้องปรับต้องทำให้ทีมเข้ากันมากที่สุด เกมก่อนที่บุกไปชนะเกมนี้ต้องดูสถานการณ์ทำให้ดีที่สุดนะครับก็ยังไม่เสถียรละนะครับเพิ่งเข้ามาแป๊บเดียวเดี๋ยวมาดูกันแต่ผมว่าเป็นเกมที่ไม่ยากเท่าไหร่นะ สำหรับอีชิคือถ้า BG ยังหวังเข้ารอบอยู่เนี่ยเกมนี้ต้องชนะเพื่อเก็บ6แต้มเต็มแล้วเดี๋ยวไปลุ้น กับอีกเกมยากๆต่อจากนี้นะครับส่วนโค้ชแบนครับทศวรรณศรีปานในฐานะกุนซือใหญ่ของทูแบงคอกยูไนเต็ดนะ ก็ออกมาเปิดใจคือเกมแรกนี่แบงคอก เฉือนชนะแล้วซิตี้เซเลอร์มานะครับเกมนี้ไปเยือนยากหน่อยนะครับโค้ชแบนก็บอกว่าแล้วซิตี้แกร่ง และสู้ยากต้องโฟกัสตัวเองชนะในแบบของเราและขึ้นเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม ซึ่งกลุ่มของโค้ชแบนเนี่ยสนุกนะครับเพราะว่ามีทั้งสโมสรจากไทยเอ่ยสิงคโปร์มาเลแล้วก็อินโดนีเซียนะครับทูแบงคอกเนี่ย ก็ต้องกลับมาอยู่ในสถานการณ์ที่มั่นคงที่สุดในถ้วยเอเชียก็คือ ACL2 นั่นเองนะครับก็มาติดตามรับชมและการโปรแกรมพรุ่งนี้นะ6 พฤศจิกายนนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของพี่น้องบอลไทยประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์ครับคลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ